พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง สุขศึกษาและพลศึกษา
มาดูประโยชน์ของการเคลื่อนไหวกันนะคะ สิ่งมีชีวิตทั้งคน พืช และสัตว์ มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา การเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิต มีประโยชน์แตกต่างกัน ดังนี้ค่ะ ประโยชน์ต่อคน การเคลื่อนไหวมีประโยชน์ต่อคนในด้านการประกอบกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน และสร้างเสริมร่างกายให้แข็งแรง เช่น การเล่นกีฬา การออกกำลังกาย เป็นต้นนะคะ ประโยชน์ต่อพืช การเคลื่อนไหวของพืชเพื่อการเจริญเติบโต หาอาหาร แหล่งน้ำ และแสงแดด ประโยชน์ต่อสัตว์ สัตว์ส่วนใหญ่เคลื่อนไหวเพื่อหาอาหาร สัตว์กินอาหารเพื่อทำให้เจริญเติบโต และสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้